เอาไปหนู ไป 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 ฮึด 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 โอ้ ไป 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 ไปแล้ว มันไปทางทุ่งทุกคน ไปทุ่งน้ำเนาะ ไปแล้ว เออ ไป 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 ดำเลยหัว ไปแล้ว เออ เข้าป่าไปนะ ไปแล้ว เออ ไป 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 อย่าไปทำลายใครนะ เออ ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว ไปแล้ว ลงน้ำ ลงสระ ไป เออ หากินกบกินเขียดไป ลงสระไปแล้ว ทุกคน เราก็มาโมทนาสาธุกันนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งพันทลาย ทุ่งหนองกก เขาเรียกทุ่งหนองกก หนองกกนั่นแหละ ก ก ก หนองกกก็คือต้นกกนั่นแหละ เนี่ย ทุ่งกว้าง ทุ่งสาธารณะ แล้วก็เอามาจากบ้านโน่ กิโลกว่าๆ ขับมอเตอร์ไซค์มา เนี่ย ที่จับงู เดี๋ยว ก็จะเอาอันนี้กลับไปเหมือนเดิม ที่จับงูเนี่ยทำแล้วจับมาสามตัวสี่ตัวแล้วนะ เพิ่งจะทำ ทำวันแรกก็จับได้ตัวเลย จับได้ตัวหนึ่ง ครั้งที่สอง โอ้ย ครั้งที่สอง จับไม่ได้ไปซะก่อน ครั้งที่สามจับได้ งูนี่จะตัวไล่เลี่ยกันเลย เป็นคอกเดียวกันหมดเลย เพราะว่าแม่เขามีแม่อยู่แถวนั้นแหละ แม่งูอะ ออกลูกมาเป็นคอกๆ ก็จะหากินอยู่ตามนั้นเนาะ ยังไม่ไปไกล เพราะว่ายังเล็กอยู่ อ่ะ กลับบ้านกันแล้ว งูก็ลงสระ ลงน้ำ ลงไปหา ไปอยู่แล้ว อุ้ย ไป ไปกัน โอ้ ไปทางโน้น กลับบ้านไปทางโน้น